ในปี 2023 นี้ชาติอาเซียนอย่างเวียดนามเรียกได้ว่าเนื้อหอมจริงๆค่ะ เพราะทั้งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ สองชาติยักษ์ใหญ่ต่างก็เดินทางเยือนกรุงฮานอยของเวียดนาม ขณะเดียวกันค่ะชาติอาเซียนด้วยกันนะคะก็มีนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน่ของกัมพูชา เดินทางเยือนกรุงฮานอยเช่นเดียวกันค่ะท่ามกลางความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะ เวียดนามได้เดินหน้ากระชับความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆ ซึ่งการทูตไผ่ลู่ลมหรือว่า Bamboo Diplomacy วันนี้เราไปทำความรู้จักกับการทูตไผ่ลู่ลมของเวียดนามกันค่ะ
ประเด็นส่วนใหญ่ที่มีการหารือหรือว่ากระชับความสัมพันธ์ในเวียดนามเนี่ยก็จะเป็นประเด็นการค้าแล้วก็ความมั่นคงนะคะ เวียดนามมีบทบาทมากขึ้นใน supply chain ของโลก เป็นฐานการผลิตที่สำคัญนะคะ เพื่อทำให้สิ่งนี้เป็นจุดแข็งของประเทศ เหงียนฝูจอง เลขาธิการใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามได้ใช้แนวคิด รากฐานที่มั่นคง ลำต้นที่แข็งแรง และกิ่งก้านที่ยืดหยุ่นของต้นไผ่ เพื่ออธิบายการทูตไผ่ลู่ลม สร้างมิตรและมีศัตรูให้น้อยลง ในช่วงที่ผ่านมาเวียดนามเป็นประเทศที่เรียกได้ว่าเนื้อหอมพอสมควรนะคะ เดินหน้าสานสัมพันธ์กับชาติมหาอำนาจ เริ่มต้นกันที่จีนค่ะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้เดินทางเยือนกรุงฮานอยของเวียดนาม นับเป็นการเดินทางเยือนประเทศในเอเชียนะคะ ครั้งแรกของปี เวียดนามและจีนได้ตกลงร่วมกันค่ะ สร้างอนาคตทั้งสองชาติ ลงนามในเอกสารความร่วมมือร่วมกันเนี่ย 36 ฉบับนะคะ ทั้งในภาคส่วนของโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคม การค้า และก็ความมั่นคง รวมถึงเศรษฐกิจดิจิทัลด้วย จีนเนี่ยนับเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของเวียดนาม และมีส่วนสำคัญในภาคส่วนอุตสาหกรรม แต่ทั้งสองประเทศก็มีข้อพิพาทในทะเลจีนใต้เช่นกันนะคะ แต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะ จีนได้หันไปโฟกัสกับข้อพิพาทในทะเลจีนใต้กับฟิลิปปินส์เสียมากกว่าไปต่อกันที่กัมพูชานะคะ นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตของกัมพูชา ที่เพิ่งรับตำแหน่งเมื่อเดือนสิงหาคม ได้เดินทางเยือนกรุงฮานอยของเวียดนาม หารือกับนายกฝั่มมินจินของเวียดนาม ซึ่งทั้งสองชาติก็มีมูลค่าการค้ารวมกันเนี่ยถึง 1,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะในปี 2022 ซึ่งเวียดนามเป็นประเทศที่เข้าไปลงทุนในกัมพูชามากที่สุดค่ะส่วนในเดือนกันยายนนะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐได้เดินทางเยือนเวียดนาม ทั้งสองชาติได้ประกาศหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุม รวมถึงความร่วมมือด้านเซมิคอนดักเตอร์ และก็แร่ธาตุที่สำคัญค่ะ สหรัฐเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่นำเข้าสินค้าจากเวียดนามเป็นอันดับต้นๆนะคะ ได้พยายามยกระดับความสัมพันธ์กับเวียดนาม ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายการเข้าถึง supply chain โลกของสหรัฐ ไปดูที่เกาหลีใต้กับญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ประธานาธิบดีโววันเถืองของเวียดนามนะคะ ได้เดินทางไปยังกรุงโตเกียวของญี่ปุ่น เพื่อที่จะยกระดับความร่วมมือด้านความมั่นคงและก็เศรษฐกิจค่ะ ซึ่งบริษัทขนาดใหญ่ของญี่ปุ่นเนี่ยทั้ง Canon นะคะ Honda Panasonic ล้วนเป็นบริษัทต่างชาติรายใหญ่ที่ลงทุนในเวียดนามแทบทั้งสิ้นนะคะ เช่นเดียวกับบริษัทขนาดใหญ่สัญชาติเกาหลีใต้อย่าง Samsung Electronics ค่ะ เป็นนักลงทุนต่างชาติรายใหญ่ที่สุดที่ลงทุนในเวียดนาม ซึ่งสมาร์ทโฟนราวครึ่งหนึ่งของ Samsung เนี่ยประกอบในเวียดนามนะคะ ส่วนเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาประธานาธิบดียุนซอกยอลของเกาหลีใต้ ก็ได้เดินทางเยือนเวียดนามพร้อมกับลงนามในข้อตกลง 17 ฉบับ ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง และก็แร่ธาตุที่สำคัญ ไปดูการค้ากันบ้างค่ะ เวียดนามมีข้อตกลงการค้าเสรี กับสหภาพยุโรป สหราชอาณาจักรชิลี แล้วก็เกาหลีใต้ ส่วนในเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็เพิ่มอิสราเอลเข้าไปในประเทศที่มีข้อตกลงการค้าเสรีร่วมกันนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงการค้าต่างๆ เช่น ความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือว่า RCEP ค่ะด้านสำนักข่าว Channel News Asia รายงานค่ะว่าเวียดนามมีแนวโน้มยกระดับความสัมพันธ์กับออสเตรเลีย แล้วก็ผู้นำฝรั่งเศสก็มีแผนการเดินทางเยือนเวียดนามในปีหน้าด้วยเช่นกันค่ะ